สวัสดีครับพี่น้อง มา อู้ พุงปลาพี่น้อง พุง เคยกินบ่ พุงปลาค่อนะครับ ไส้มันน่ะ เว้าตรงๆ ซะ เดี๋ยว ยัดให้เบิ่ง คำโอ๊ะๆ อ่ะ เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เป่ากัน ฮ้อนคัก ขึ้นมาใหม่ๆ จากน้ำโขง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคัก ผ่านมาทางนี้ ทางทบหนองคายนะ สั่งเลยครับ ร้านกันเองครับ กันเอง ติดริมโขงครับพี่น้อง ยัด ครับ บรรยากาศพี่น้อง โคตรงามเลย ฝั่งนั้นฝั่งลาวเลยพี่น้อง ปุ๊บ